สวัสดีครับพบกับผมแมนดาร์คมาเตอร์ในช่อง DM Channel ช่องที่มีสาระและความเปี่ยม วันนี้ผมขอนำพาทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ Spoil Resident Evil Podcast นะครับ episode ที่ 127 หรือแกะรอยไขปริศนาสำนวน Resident Evil นะครับตอนที่ 127 กับกระผมแมนดาร์คมาเตอร์นักสืบ Resident Evil Series วันนี้กระผมแมนดาร์คมาเตอร์นักสืบ Resident Evil นั้นมีเรื่องราวนะครับจะมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องราวของ Resident Evil อยู่หนึ่งภาค ซึ่งเชื่อได้ว่าท่านสมาชิกนั้น น่าจะเคยได้ชมหรือผ่านตากันมาบ้างนะครับ Resident Evil หรือไวรัสศาสตร์ภาคนี้มีชื่อกันว่า Resident Evil Vendetta หรือผีชีวะล้างบางเชื้อคลั่งนะครับ โดยที่การเปิดตัวในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีโปสเตอร์นะครับผมที่เขียนว่าหยุดแผนเชื้อคลั่งก่อนทั้งโลกจะเป็นซอมบี้ ซึ่งก็จะมี 2 ตัวละครเอกของเรานะครับอย่าง Leon สกอตเคนเนดีกับ Chris Redfield นะครับผม ก่อนที่เราจะไปชมเรื่องราวนะครับ ของเรื่องราวภาคนี้กับเบื้องหลังและกิมมิกน่ารู้นั้น มีเรื่องราวอะไรกันบ้างเราต้องทราบก่อนนะครับ เดี๋ยวมาชมไปพร้อมกันเลยกับกระผมเป็นดาร์คมาเตอร์นักสืบ Resident Evil Series นั่นเอง จุดเริ่มต้นของเรื่องราวนะครับผมก่อนที่จะเริ่มเรื่องราวภาคนี้ต้องขออนุญาตแนะนำเรื่องราวของ Resident Evil ภาคให้ทุกท่านได้รู้จักครับผม นั่นก็คือ Resident Evil หรือ Biohazard The Stage นะครับที่คนกำกับเนี่ยก็คือตัวของฮิโรยุกิโคบายาชินะครับคนกำกับภาค 6 นั่นเอง ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยได้ออกแบบเรื่องราวภาคนี้นะครับให้เป็นฉบับละครเวทีที่ออก เขาเรียกว่าออกเปิดตัวในปี 2015 นะครับเดือนตุลาคมในตัวของโรปงงินะครับญี่ปุ่น โดยมีตัวละครเนี่ยหลักๆนะครับ เช่น Chris Redfield นะครับรับบทโดยนากามูระมาโคโตจิโร่เพียรนีวานคูคิริวมา แล้วก็โซฟีโฮมนะครับคนนี้ก็คือเป็น BDA นะครับผมสาขาที่ถูกเรียกกันว่าโพ้นทะเลหรือโอเชียเนียนะครับคนแรก อันนี้ก็คือเฮียเพียรของเราในภาค 6 Chris Redfield ภาค 6 ตัวของ Rebecca Chambers นะครับก็ได้มาเป็นตัวละครที่เป็นคนเล่นครั้งแรกกันนะครับ ตัวนี้ก็คือเลียงฮอเวิร์ดนะครับผมก็คือเป็นตัวละครของเขาเรียกว่าตัวละครใหม่นะครับในภาคนี้ แล้วก็บาริตันเมเยอร์นะครับเป็นโอคายาม่าโอลิเวียไพรส์นะครับนำแสดงโดยกาซาอายานะครับเอนรัสเซเนตนะครับโซนาชิบ้าพอตบราวน์นะครับนี่ก็คือตัวละครสำคัญนะครับแมรี่เกรย์ลูคัสบัตเลอร์นะครับมาติโอรัสเซล นี่ก็คือเป็นหนึ่งในตัวละครที่เขาวางบทเรื่องราวเอาไว้นะครับรวมถึงไทเลอร์ฮอเวิร์ดนะครับนี่ก็คือเป็น ตัวของคุณพ่อและคุณลูกนะครับอันนี้เขาวางบทไว้แบบนี้เลยอันนี้เป็นคุณครู ก็คือ Rebecca Chambers ของเราเนี่ยเป็นครูเห็นไหม Chris Redfield เนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องนะครับ EX Member from Star Team ก็คือเป็นอดีต Star นะครับ ซึ่งคริสเนี่ยเรื่องราวในภาคนี้หลายท่านก็จะงง เอ๊ะเขาเล่าเรื่องราวภาคไหน เรื่องราวของ The State เล่าเรื่องราวในเหตุการณ์ปี 2010 ครับ หรือเรื่องราวก่อน Resident 6 โดยบอกว่าเรื่องราวหลังจากจบภาค 5 Chris Redfield เนี่ยได้มีการไปฟอร์มทีมนะครับผม แล้วก็ได้ตัวเพียสนีวานมานะครับ ก่อนที่จะไปช่วยเหลือ Rebecca Chambers ซึ่งตอนนี้เป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยนะครับของทางออสเตรเลีย แล้วก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับในภาคนี้นั่นเอง นี่ก็ครับก็คือโฉมหน้าตัวละครนะครับผม นี่ครับรีเบคก้า Chris Redfield เพียสนีวานนะครับโซฟีโฮมอันนี้เป็น คุณพ่อนะครับของตัวผู้หญิงคนนี้นะครับตัวเอก อันนี้ก็คือไทเลอร์ฮอลเวิร์ดนะครับอันนี้ก็คือนักวิทยาศาสตร์ อันเนี้ยเป็นพ่อขออภัยครับตะกี้ อันนี้เป็นพ่อของทางนี้ อันนี้เป็นผอ.ของตัวมหาวิทยาลัย เนี่ยครับ แล้วกิมมิคก็คือไทสีแดงของรีเบคก้าถูกนำไปใช้ใน Resident Evil Vendetta ปี 2014 ครับผม นี่คือเหตุการณ์ปี 2010 นะครับ นี่ก็คือการรวมตัวของละครเวทีนะครับ นี่คือตอนที่ขึ้นกันครบเห็นไหมครับ Chris Redfield กับเพียสยังคงมีผ้าพันคอเห็นไหมครับ คริสก็ยังคงเป็นเด็กชุดเดิมอยู่รีเบคก้านั่งหน้ายิ้มแป้นเลยใส่ไทแดงนะครับ เนี่ยก็คือตัวละครสมทบนะครับในฉบับละครเวทีนะครับ เนี่ยเริ่มแสดงวันที่ 22 ตุลาถึง 1 พฤศจิกายน 2015 นะครับ หรือ 6 ปีก่อน นี่ก็คือภาพรวมพลนะครับผมก็จะมีเฮียไทแรนด์มาถ่ายรูปด้วยนะครับ ภาคนี้ เนี่ยครับก็รวมภาพสาวๆนะครับในภาคนี้ เนี่ยครับก็จะเป็น อันนี้คือไทเลอร์ฮอลเวิร์ดนะครับเป็นนักสืบเอกชนเคยร่วมงานกับ Rebecca Chambers นะครับก่อนที่เธอจะมารับงานที่มหาวิทยาลัยเนี่ยซึ่ง Rebecca Chambers กับไทเลอร์เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่เรียกได้ว่าเคยเจอกัน แล้วก็เป็นการบอกว่าในการเจอกันนั้นเนี่ยก็ได้มีการแนะนำตัวแล้วก็ร่วมมือกัน ซึ่งได้บอกว่าตัว Rebecca Chambers เนี่ยหลังจากที่จบเหตุการณ์ Resident Evil Zero หรือภาค 0 และภาคแรกเนี่ยเธอได้ไปยังยุทธการคาลิแบนโคฟครับก่อนจะเดินทางเนี่ยมาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยในภายหลัง หลังจากที่ตัวเธอเองนั้นได้รับการแนะนำครับโดยแบร์รี่เบอร์ตันหนึ่งในผู้รอดชีวิตของ The Star เนี่ยจากคฤหาสน์ใน Resident 1เนี่ยให้เข้าร่วมเป็นที่ปรึกษาของหน่วยงาน BSAA ครับและวันนี้ เธอก็ได้มาเป็นอาจารย์มหาลัยสอนด้านเคมีนะครับผม โอเคครับ ก่อนทุกท่านจะชมโปรเจกต์นะครับ ก็ทุกท่านสามารถติดตามโปรเจกต์อื่นๆกันได้นะครับ ที่ช่อง MANDARKMASTER Channel หรือ DM Channel นะครับ ซึ่งจะรวบรวมข้อมูลนะครับเกี่ยวกับโลก Resident นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปริศนานะครับผมโปรเจกต์หลักโปรเจกต์รองนะครับของภาค Resident Evil Universe ทั้งหมดนะครับ รวมถึงเรื่องราวสปอย Resident Evil ที่เดินทางกันมาถึงตอนนี้ก็เช่นกันนะครับ รวมถึงไขปริศนา Resident ทั้ง0ถึง Village เลยนะครับผม แล้วก็เรื่องราวปริศนาท่านสมาชิกขอมาจักรวาลเดสันนะครับ จักรวาลหนัง จักรวาลเกม จักรวาล comic และทุกจักรวาลใน Resident นะครับผม ถูกรวบรวมไว้เป็นคดีปริศนานะครับ โอเค เราจะเริ่มกันแล้วนะครับผม เขาบอกว่าหยุดแผนเชื้อคลั่งก่อนทั้งโลกจะเป็นซอมบี้ ภาคเนี้ยตอนที่เปิดตัวครั้งแรกนะครับ เขาเรียกตัวเองว่าผีชีวะล้างบางเชื้อคลั่งนะครับ Resident Evil Vendetta Vendetta เป็นภาษาอิตาลีครับ แปลว่า Vengeance หรือการล้างแค้น นี่คือชื่อเรื่องราวของภาคนี้นะครับผม อันนี้ผมจะไม่สปอยเนื้อเรื่องนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง แต่จะพูดภาพรวมแล้วกัน ทุกท่านจะได้ไปหามารับชมกันได้นะครับ ตัวของแผ่นเนี่ย ทุกท่านสามารถไปหามาชมได้นะครับ มันเป็นตัวของภาคไทย DVD ตอนนี้มีอยู่นะครับ Resident Evil Vendetta ผีชีวะ สงครามแค้น แพร่พันธุ์ไวรัส ก็คือมีความว่าแค้นครับ แค้นก็คือเหมือนการล้างแค้น Vendetta แต่เขาเปลี่ยนชื่อตอนออกเป็นแผ่นนะ โดย United นะครับ ได้มีการตั้งภาษาไทยกันใหม่ ได้ลิขสิทธิ์ไปนะฮะ เห็นไหม United นี่ก็คือ 3 ตัวละครหลักภาคนี้นะครับ Chris Redfield Rebecca Chambers Leon สกอตเคนเนดีนะครับ อ่ะ ก็คือเรื่องราวในภาคนี้มันคือยังไงนะครับ ก็คือเรื่องราวเนี่ยเริ่มต้นด้วย 3 คนนี้ก่อน ตัวของเรื่องราวในภาคนี้เล่าเหตุการณ์ในปีคริสต์ศักราช 2014 ครับ Leon สกอตเคนเนดีในตอนนี้เนี่ยได้ทำงานหลังจากที่รอดตายจากตัวเมืองแรคคูนซิตี้ในเหตุการณ์ Resident 2 ตัวเขาเองได้ทำงานอารักขาครับ เป็นคนที่ดูแลประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา ได้เข้าร่วมยุทธการต่างๆ มากมายในเหตุการณ์หลังจากนั้น ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์สนามบินฮอลวอร์ดวิลปี 2005 เหตุการณ์ Resident Evil 4 ปี 2004 เหตุการณ์ยุทธการ Operation Javier ปี 2003 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหนังภาคใหม่ที่จะมาใน Resident Evil Infinite Darkness ปี 2006 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 2010 Chris Redfield ก็ได้เจอกับ Leon ครั้งแรก ในยุทธการก่อการร้ายในตัวห้างในอเมริกา ตัวของเหตุการณ์ปี 2011 ก็เป็นเหตุการณ์ที่ Leon ไปทำภารกิจ Damnation จนถึงปี 2013 Leon ก็ได้ทำเขาเรียกภารกิจในภาค 6 มหาวิทยาลัยทอโอ๊ก จนมาถึงวันนี้คือเหตุการณ์ 2014 Leon นั้นได้มาทำภารกิจอีกหนึ่งรอบ โดยมีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้เขาเองนั้น ต้องกลับมาสู่สมรภูมิแห่งการชีวิตรอดอีกครั้งหนึ่ง เมื่อในตอนนี้รัฐบาลสหรัฐถูกใครบางคนวางแผนการจู่โจม และทำให้ Leon กลายผู้สูญเสียที่ต้องสูญเสียลูกน้องไปในจุดเริ่มต้นของภาคนี้ ส่วน Rebecca Chambers จะต่อจากละครเวทีว่าตัวเธอเองนั้น หลังจากเหตุการณ์ละครเวที 4 ปี เธอเองนั้นก็ได้มาทำงานเป็นเขาเรียกว่าตัวของอาจารย์มหาวิทยาลัยในตัวของชิคาโกนะครับถ้าจำไม่ผิด แล้วก็เป็นคนที่ดูแลเรื่องราวของตัวไวรัสต่างๆในโลก Resident ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเธอกำลังทำการสังเคราะห์เพื่อค้นหาว่าไวรัสปริศนาในภาคนี้คืออะไร ส่วน Chris Redfield เนี่ยในภาคนี้ก็คือจะจบหลังเหตุการณ์ที่ถูกเรียกกันว่าเหตุการณ์ภาค 6 Chris Redfield เนี่ยจะเป็นอดีตเจ้าหน้าที่หน่วยสตาร์ครับที่รอดชีวิตมาตั้งแต่เหตุการณ์ Resident 1 เหตุการณ์ Resident Evil Code Veronica เหตุการณ์ที่ถูกเรียกกันว่ามากมายเลยในจักรวาล Resident ไม่ว่าจะเป็น Revolution 1 ในยุทธการ การปราบปรามเรือมรณะที่มีเรื่องราวของไวรัสมาเกี่ยว เรื่องราวของ Resident Evil 5 ในการเดินทางไปแอฟริกา เรื่องราวของภาค 6 จนเดินทางมาถึง Resident Evil ภาคนี้ในปี 2014 ทำให้ทั้ง 3 คนนี้เรียกได้ว่าเป็นการ reunion ของผู้รอดชีวิตจากอาร์คเล่และแรคคูซิตี้นั่นเอง เอาล่ะครับ นี่ก็คือการเจอกันครั้งที่ 2 นะครับของคริสกับรีเบคก้า นี่คือครั้งแรกที่ Leon เจอกับรีเบคก้า ซึ่งกิมมิคก็คือในตัว Rebecca Chambers เนี่ยมีข่าวลือออกมาในตอนนี้ว่าจะกลายเป็นตัวละครตัวใหม่ใน Resident Evil Outrage หรือ Resident Evil Revelations 3 นะครับที่เขาลือกันมาในตอนนี้โดยเฮีย Aesthetic Gamer ดัตโกเลมที่ได้บอกว่าเรื่องราวในภาคต่อเนี่ยจะบอกว่า Rebecca Chambers เนี่ยจะกลายเป็นหนึ่งในตัวเอกแล้วครับและก็ตัวแปรสำคัญที่จะได้มีการเล่นเพราะมีคนไปทดสอบและบอกว่ามีชื่อภาคก็คือ Investigator ที่แปลว่าสืบสวนสอบสวน มีเรื่องราวมากมายมาเกี่ยวเลยครับ อันนี้ก็ต้องรออัปเดตกันต่อไป ส่วนเจ้าตัวบนนี่คือไทแรนปริศนานะครับที่โผล่มาในตัวอย่างของภาคนี้ ที่บอก Redfield คือเดือดมากครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันคือใครนะครับ ต้องไปลองชมกันเอง อ่ะ Leon สกอตเคนเนดีนะครับผมนี่คือประวัติของฝั่งทางประเทศไทยนะครับ เป็นของทางฝั่งตัวของเนี่ย M Picture นะครับ หรือตัวของ Major นั่นเอง ก็คือเป็นอดีตตำรวจแห่งแรคคูซิตี้ที่กลายเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษรัฐบาล ทักษะการใช้ปืนที่ยอดเยี่ยมนะครับ นี่คือพระเอกของเรา Leon ดิเอโกโกเมสนะครับ คือบอดี้การ์ดของเกลน เกลนเนี่ยคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นพ่อค้าอาวุธนะครับของภาคนี้ เขามักสวมหน้ากากเพื่อปกปิดใบหน้าอัปลักษณ์ของเขาไว้นะครับ นี่คือตัวอันตรายชัดๆเลยภาคนี้ เกลนแอเรียสชายคนนี้คืออดีตทหารรับจ้างนะครับ ปัจจุบันเป็นหัวหน้าคนใหม่ของนีโอเบล่า นีโอเบล่าคือตัวขององค์กรที่ก่อตั้งขึ้นมาในภาค 6 ซึ่งเขาบอกว่าเป็นองค์กรของคาร่าดาดาเมสตัวการที่ทำให้เกิดเรื่องราวในภาค 6 หรือเอดาตัวปลอม วันนี้เกลนแอเรียสได้มีการก่อตั้งอเบล่าของตัวเอง ซึ่งคำว่า Neo คำนี้แปลว่า Origin หรือกำเนิด เป็นผู้วางแผนก่อวินาศกรรมด้วยอาวุธชีวภาพตัวใหม่ นี่แหละครับ คือตัวการของภาคนี้นั่นเอง Rebecca Chambers คืออดีตเจ้าหน้าที่สมาชิกหน่วยสตาร์นะครับ จบปริญญาอายุ 18 ปีนะครับ ปัจจุบันเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยชิคาโก คือตัวของ Rebecca Chambers เนี่ยเป็นสาวน้อยอัจฉริยะครับ ที่เป็นอายุน้อยที่สุดเลยในหน่วยสตาร์ของ Resident Evil 0 นะครับ Chris Redfield เนี่ยพระเอกจอมต่อยหินของเรานี่ก็คืออดีตเจ้าหน้าที่หน่วยสตาร์ปัจจุบันสังกัด BDA นะครับเป็นนักแม่นปืนเพราะว่าในอดีตเนี่ย Chris Redfield ได้ฉายาว่า The Markman เอาชนะตัวของเควินไรแมนในการสอบเข้าหน่วยสตาร์ได้ทักษะพิเศษด้านการต่อสู้ระยะประชิดนะครับผม กิมมิคก็คือคริสหุ่นหมีที่เราเห็นเนี่ยเริ่มหุ่นหมีครั้งแรกคือ Resident 5 จากนั้นเรื่องราวของเขาก็ถูกไปเล่าย้อนใน Resident Evil Revelations 1 ที่เป็นหุ่นหมีก่อนหน้าภาค 5 แต่จริงๆเนี่ยภาคสุดท้ายที่ Chris Redfield เนี่ยเป็นร่างผอมก่อนจะมาเป็นหุ่นหมีก็คือ Resident Evil ภาคที่ถูกเรียกกันว่า Umbrella Chronicle ยุทธการเทือกเขาคอเคซัสคริสในวันนั้นเนี่ยยังไม่ใช่หุ่นหมีครับเป็นหุ่นเหมือน1รีเมคทำภารกิจกับจิลในเสื้อกันหนาวในการตามจับตัวของเขาเรียกว่าเป็นแม่ทัพรัสเซียที่ชื่อว่าเซอร์เกย์ วลาดิเมียร์ครับ ส่วนตัวอย่างก็จะเริ่มต้นนะครับนี่คือตัวอย่างของหนังเนี่ยเริ่มต้นจะมีซอมบี้ตัวหนึ่งนะครับที่อ้าปากและพูดว่า yeah นี่คือการเปิดตัวที่โหดเหี้ยมมากๆครับแล้วก็มีตัวของเป้าหมายโผล่ขึ้นมาครับบอกว่าภาคนี้เป้าหมายหลักของเราเนี่ยคือเกลนแอเรียสนะครับผมชายคนนี้เป็นตัวการทำให้เกิดเรื่องราวบางอย่างในภาคนี้ ชายคนนี้ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับในตัวอย่าง ส่วนเจ้าตัวนี้เป็นผีสาวนะครับที่มาจากซาดาโกะนะครับหรือตัวผีที่มาจากเดอะกรัดโคตรผีดุนะครับผมส่วนเกลนแอเรียสเนี่ยมีการออกแบบโดยอ้างอิงถึงอัลเบิร์ตเวสเกอร์นะครับในอดีตซึ่งเป็นคู่แค้นตลอดกาลของ Chris Redfield ซึ่งตายไปใน Resident 5 ซึ่งภาคนี้เขาจะมีแผนการอะไรนั้นทุกท่านต้องลองไปหามาชมให้ได้ครับผม ส่วนผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นตัวของคนที่เกี่ยวข้องกับเด็กครับไอตัวผีเด็กตัวเนี้ยกับผู้หญิงคนเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นแม่ลูกกันแต่เกิดอะไรบางอย่างทำให้สองคนเนี้ยกลายเป็นแบบนี้ซึ่งตัวเด็กเนี่ยชื่อว่าแซคไวท์และตัวแม่เด็กเนี่ยชื่อว่าเคที่ไวท์ ซึ่งเป็นสายลับของ Chris Redfield ครับซึ่งถูกส่งมาทำการสืบสวนอะไรบางอย่างของเกลนเนี่ยซึ่งเกลนเนี่ยถ้าเราดูในรูปเนี่ยแกสามารถควบคุมได้เห็นไหมแกเอามือจับเนี่ยสามารถควบคุมโดยที่ไม่ได้ขัดขืน แสดงว่าเกลนแอเรียสมีความสามารถบางอย่างครับในภาคนี้ ซึ่งตัวของภาคนี้จะไปเกี่ยวโยงกับชื่อของหนังครับซึ่งผมจะเฉลยก็ได้แต่กลัวท่านสมาชิกจะบางท่านยังไม่ได้ดู ก็จะมีไวรัสที่เกี่ยวข้องในภาคนี้ทำให้สามารถควบคุมได้ครับซึ่งเป็นตัวอะไรนั้นเนี่ย ขอบอกแค่ว่ามันสามารถควบคุมผีดิบและสามารถทำได้มากกว่านั้นครับ เนี่ย Chris Redfield ก็งงครับว่าทำไมคนที่ตัวเองส่งมาถึงกลายเป็นแบบนี้ จากนั้นคริสก็ชักปืนครับและเนี่ยโดนเกรนเอามือจับไว้ เนี่ยเห็นไหมทำหน้าแบบไร้ค่าเนี่ยแย่งปืนไปละ แล้วนี่ก็ตัดภาพกลับมาครับที่คริสตามหา Leon ครับผมว่าต้องให้มาช่วยในภารกิจนี้นะครับนายจะช่วยหรือไม่ช่วย แล้วนี่ทั้งสองคนนะครับ เห็นอะไรบางอย่างและเป็นภาพที่รีเบคก้านะครับโดนตัวผู้หญิงคนนี้เมื่อกี้เราจากดิเอโก้ใช่ไหมครับดิเอโก้คนนี้ชื่อว่ามาเรียครับมาเรียโกเมสกับดิเอโก้โกเมสเนี่ยเป็นพ่อลูกกันและเป็นองครักษ์ของตัวเกลนแอเรียสในตอนนี้นะครับผมแล้วก็มาตามจับรีเบคก้าด้วยวัตถุประสงค์บางอย่าง ตอนนี้ก็ตัดภาพกลับมาที่เกลนแอเรียสเขาคนนี้จะทำอะไรกันแน่ แล้วก็เป็นภาพคริสกับ Leon กำลังเจอกับฝูงซอมบี้นะครับตัวของ Leon เนี่ยปืนที่อยู่ที่มือของเขาเนี่ยคือตัวของ Sentinel 9นะครับเป็นปืนพกที่มีแผนครั้งแรกในการจะใช้กับ Resident Evil 6 หรือปืนของหน่วยงาน DSO ที่ถูกเรียกกันว่า Division Security of Organization และนี่ก็เป็นฉากการต่อสู้ซึ่งกิมมิคก็คือไอ้ซอมบี้เสื้อส้มเนี่ยเห็นไหมครับมันใส่หมวกเนี่ยมันจะมาจากชุดชุดหนึ่งที่อยู่ใน Resident Evil 1 Remake ที่มันจะเป็นตัวของผ้าโพกหัวแล้วเป็นชุดสีแดงๆอ่ะ มันเอามาจาก Resident นั่นแล้วก็เปลี่ยนให้กลายเป็นซอมบี้ตัวนี้ที่คริสเป็นคนใส่ ส่วนฉากนี้ก็เป็น Rebecca Chambers ที่ใส่ชุดเหมือนชุดแต่งงานและโดนจับด้วยอะไรบางอย่าง แล้วก็เป็นคริสกับ Leon นะครับผมที่เตรียมพร้อมเผชิญหน้า แล้วนี่ก็คือรถที่แกใช้อยู่ในตอนนี้คันนี้ก็คือเขาเรียกว่า Ducati Sian D Duel เป็นตัวของรถ Ducati ที่ออกวางจำหน่ายเปิดตัวในปี 2016 แต่เรื่องราวในหนังเนี่ยเป็นปี 2014 เพราะว่าในหนังเรื่องนี้ออกฉายปี 2017 ดังนั้นก็คือเท่ากับว่าหนังเนี่ยมีเรื่องราวที่รถคันนี้ยังไม่ออกแต่เอารถคันนี้ไปทำ motion cap แล้วใส่มันเข้าไปในตัวของหนังนั่นเอง นี่ก็เป็น Leon สกอตเคนเนดีนะครับที่ถือตัวของ Desert Eagle .50 AE นะครับ Action Express นี่ก็เป็นคริสที่ต่อสู้กันบนนะครับ Redfield เนี่ยครับโผล่มาปราสาท Vendetta นะครับผม Masa Animation Planet นี่ก็คือคนที่ไปช่วยสร้าง Resident Evil Infinite Darkness นะครับผม เนี่ยได้รับคำแนะนำจากฮิโรยุกิโคบายาชิซึ่งตัวเขาเองเนี่ยตามไปนะครับในตัวของ Resident Evil Infinite Darkness มาให้คำแนะนำแบบจัดเต็มนะครับ แล้วก็ผู้กำกับคนนี้ก็ตามไปในภาคใหม่นะครับทาคาโนริ สึจิโมโตะเนี่ยก็เป็นคนกำกับในตัวของ Infinite Darkness เช่นกันนะครับ 27 เดือน 5 วันเสาร์ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น ทีนี้ก่อนจะมาดูเรื่องราวเบื้องหลังครับหลังจากเห็นตัวอย่างกันหมดแล้ว ตัวของ ที่อยู่ตรงหน้าทุกท่านจะเขียนว่า คาโดคาวะฮอเรอร์ บุงโคหรือบุงโกะนะครับก็คือเป็นตัวของฉบับนิยายนะครับ Biohazard Vendetta ที่เล่าเรื่องราวก่อนเข้าเหตุการณ์ตัวของฉบับหนังครับซึ่งกิมมิคก็คือ Infinite Darkness จะมีการทำ comic เพื่อขยายส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้น Vendetta ก็เคยทำครับโดยบอกว่าเรื่องราวเนี้ยจะกล่าวถึง Leon สกอตเคนเนดีที่ตัวเขาเองนั้นเนี่ยได้ไปทำงานนะครับกับสวคนหนึ่งที่ชื่อว่า Senator แอร์ในการที่ว่าต้องการไปหยุดยั้งตัวของเรื่องราวการก่อการร้ายครั้งใหม่แต่ทว่ากลุ่มของเขาหรือหน่วยของเขาเนี่ยกลับถูกเล่นงานซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของตัวหนังในภาคนี้ที่มีตัวอย่างว่าลูกน้องของ Leon ทั้งหมดกลายเป็นผีดิบในห้องเก็บศพทำให้ตัวเขาเองนั้นต้องตามไปสังหารพวกเขาทั้งหมดเพราะมีจุดเชื่อมโยงจากฉบับนิยายเล่มนี้ที่มีการอธิบายว่าเรื่องราวมันเริ่มต้นจาก Senator แอร์คนนี้ทำให้ Leon ต้องสูญเสียเป็นจุดเริ่มต้นของการจู่โจมตัวของ เรื่องราวในของเกลนแอเรียทำให้เขาสูญเสียเรื่องราวของการที่ว่ามีไวรัสในภาคนี้ ที่เป็นไวรัสปริศนาก็ถูกกำเนิดขึ้นมาโดยมีคำอธิบายเพิ่มเติมในนิยายฉบับนี้ครับทำให้นิยายฉบับนี้เป็นเรื่องราวที่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนอันนี้เป็นภาพเบื้องหลังครับอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นคฤหาสน์ เขาเรียกว่าคฤหาสน์คิวทาโร่คฤหาสน์คิวทาโร่ในคิวบาครับมีการออกแบบเนี่ยที่มาจาก Resident Evil ภาคแรกครับหรือ คฤหาสน์ภาคแรกเนี่ยถ้าเราดูภาพโดยรวมมันจะเหมือนภาคแรกครับมีการทำปากทางเข้าเนี่ยคล้ายๆคฤหาสน์ภาคแรก เนี่ยเขาออกแบบนี่คืออยู่ในคิวบานะฮะ และนี่ก็คือเบื้องหลังครับของตัวละครหนึ่งในนั้นก็คือมาเรียโกเมสนะครับ เป็นมือสังหารนะครับที่ทำงานร่วมกับคุณพ่อของเธอดิเอโกโกเมส ส่วนอันนี้ก็คือเป็นภาพการออกแบบร้านอาหารนะครับที่ Leon อยู่ในตัวอย่างเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตึกทำการของเกลนแอเรียสครับซึ่งปรากฏในตัวอย่างเช่นกันมีลานจอดฮอมีกระจกนะครับแล้วก็เกิดฉากต่อสู้กันอย่างเมามันในตัวอย่าง อันนี้ก็จะเป็นตัวของศูนย์วิจัยในชิคาโกนะครับที่ตัวของ Rebecca Chambers เนี่ยอยู่ในเนื้อเรื่องจะมีเสื้อกราวอยู่เห็นไหม มีเสื้อกราว มีตัวคอมมีกระดานมีเครื่องสกัดตัวเหมือน ยาต้านอะไรสักอย่างเห็นไหมครับเขียวๆ นี่ก็คือการออกแบบเบื้องหลังครับตัวของ Leon เห็นไหมครับชุดคล้ายๆภาค 4 แจ็คเก็ตน้ำตาลคล้ายๆภาค Degeneration แล้วก็มีคล้ายหน่วยทหารคล้ายฮาโลและไอ้ตัวนี้ก็คือตัวของ เกรนแอเรียสนะคล้ายๆเวสเกอร์ติดกับคริสอันนี้คือมาเรียโกเมสนะฮะไอ้นี่ก็คือกองทหารของเขาไอ้พวกนี้ก็จะเป็นหน่วยพิเศษไอ้นี่ก็คล้ายๆอยู่ในแบทแมนนะครับ นี่ก็คือ Chris Redfield ที่เขาออกแบบกันขึ้นมาเนี่ยมีการออกแบบเกราะนะครับเป็น plate หลายรูปแบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพเต็มของ Chris Redfield ครับยืนกอดอกอยู่ ซึ่งภาคนี้ Chris Redfield จะมีลูกน้องของตัวเองเขาเรียกว่าหน่วยงาน Silver Dagger ครับหรือ BSAA สาขาย่อยครั้งแรก ก่อนการกำเนิดอีกครั้งหนึ่งใน Resident Evil Village ที่ชื่อว่า Harwood Squad นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นเบื้องหลังของตัวอสูรกายที่เรียก Redfield เนี่ยครับ มันเหมือนมีตัวอะไรสักอย่างรวมร่างกันอยู่เห็นไหมครับมี2ตัวคล้ายๆ G นี่คือ Rebecca Chambers นะครับ ที่เขามีการออกแบบกันขึ้นมานะครับ ว่าจะใส่ชุดไหนเนี่ย ซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็ไปได้เป็นแบบ C นะครับผมชุดที่คุ้นเคยคล้ายๆกับภาค Resident Evil 0 นั่นเอง นะครับเห็นไหม นี่ก็คือการออกแบบครับผม รีเบคก้าในชุดห้องแลบแต่ละแบบ อันนี้ก็คือมาจากชิคาโกครับและชิคาโกขออภัยครับออสเตรเลียที่เป็นในปี 2010 ที่เราดูกันตอนแรกเห็นไหมครับ แล้วก็ไล่แบบมา อันนี้ก็จะเป็นภาพปิดท้ายครับ เป็น Chris Redfield ที่ทำการสำรวจคฤหาสน์แล้วมีตัวอะไรบางอย่างจะมุดออกมาเห็นไหม เนี่ย อันนี้ก็เป็นด้านหน้าครับของอาคารที่มีเข้าไปดับไฟนี่คือมหาลัยที่เกิดการระเบิดครับ มันเกิดเรื่องอะไรกันแน่นะครับผม เอาละครับ จบแล้วครับทุกท่านก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเกมดีมีสาระต้อง DM Channel ขอบคุณครับแมนดักมาเตอร์นักสืบ Resident Evil Series เกมดีมีสาระต้อง DM Channel ขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านครับผม ขอบคุณครับ